สวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้อยู่กับผมเคกระดานบอลเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ทางหน้าช่อง สาม คู่นะครับสองลีกต้องบอกว่าเรายังอยู่ในศึกทีมชาติกันอยู่นะครับแต่วันนี้ผมหยิบยกมาเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่า ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปนะครับโอ้โห ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไม่จบดีเลยวันนี้ ยู สิบเก้า เปิดประเดิมเปิดสนามกันอีกแล้วนะครับคู่ที่ผมหยิบยกมาให้นะครับคู่แรกนะครับนอร์เวย์เด็กนอร์เวย์ ยู สิบเก้า นะครับวันนี้เจอกับกรีซนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับลงเตะตีสองสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเราไอซ์แลนด์ครับเจอกับสเปนต้องบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพี่ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปเนี่ย เตะที่สนามกลางครับเตะที่ประเทศมอลตานะครับมอลตาเป็นเจ้าภาพรับหน้าเสือนะส่วนคู่สุดท้ายทางหน้าช่องที่ผมหยิบยกมาให้นะครับเป็นศึก แอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับ ยู ยี่สิบสาม นะครับพี่ๆอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์ทวีปแอฟริกานะครับวันนี้คู่ระหว่างโมร็อกโกนะครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้เตะทัวร์นาเมนต์นี้ที่เตะเตะที่ประเทศโมร็อกโกด้วยนะครับวันนี้โมร็อกโกเจอกับมาลีนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับลงเตะตีสามตามเวลาบ้านเรานะครับผม ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์นะครับในศึกสามคู่ทางหน้าช่องในวันนี้นะครับเราไปสรุปผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี กันก่อนดีกว่านะครับโอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้ในกลุ่ม วี ไอ พี ผมจะฟอร์มสะดุดนะครับผมฟอร์มรู้สึกจะแย่แย่ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานฟุตบอลไม่ค่อยมีนะครับพยายามคัดให้อย่างสุดความสามารถแล้วแต่ว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับสำหรับฟุตบอล สวีเดนแล้วก็ฟุตบอลนอร์เวย์นะครับไม่มาตามนัดเลยนะครับทั้ง ลินสตอมกับทอมโซ่เนี่ย กะว่าจะมีสกอร์เกินสามสกอร์นะครับก็ไม่มาให้ต่อไปทางด้านโบโดกิมที่เจอกับโมก็ยังไม่มานะครับโอ้โห ไปได้เจ้าหนูจาก อังกฤษครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เอาชนะโปรตุเกสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็แต่ว่าไม่เป็นผลครับก็ใส่ไปในชุดสเต็ปก็ตายไปทั้งสองตัวเลยทั้งสองบินเลยส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียครับคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ผมให้เชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับหนึ่งลูกคิดว่าคู่นี้น่าจะมีสักหนึ่งลูกนะในครึ่งแรกก็มาจริงแต่มาแค่หนึ่งลูกนะก็ไม่ได้ไม่เสียยกไปคู่นี้เกือบไปเกือบจะโดนเหมือนกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ <coughs> ในกลุ่ม <coughs> วี ไอ พี ของเรานะครับก็ต้องบอกว่าพี่ๆกูรูอีก สองสาม ท่านเขารันฟุตบอลสดนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มรันกันตลอดเวลานะครับไปฟุตบอลเล็กฟุตบอลใหญ่เราคัดสรรมาให้พยายามคัดให้อย่างเต็มที่นะครับไปถึงลีกอินโดนีเซียเลยนะครับก็พม่าเราก็ไปนะครับกะกะชินนะครับกะชินยูไนเต็ดกับดากอน กา ดากอนสตาร์นะครับก็ให้เชียร์ไปที่ดากอนสตาร์นะครับก็มีคนโยนเข้าไปแล้วก็อีกอันก็เป็นฟุตบอลเคลีกนะครับเคลีกสองนะครับโอ้โหไปยันลีกเล็กลีกรองสเต็ปจีนก็โยนไปให้ในกลุ่มนะครับเรารันกันอยู่ตลอดเวลาเลยทางในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆเข้ามากันมากๆครับ จัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มคัดมาให้แบบเน้นๆเลยสำหรับหน้าช่องนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้นะครับเป็นตัว วี พี นะครับหรือว่าตัวนอกเหนือจากตัวหน้าช่องที่ผมหยิบยกมาให้เนี่ยพี่ๆสามารถนะครับแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับที่อ่า แอดไซน์ มิสเตอร์ เค เซเว่น นะครับมี at sign ด้วยอย่าลืมนะครับในนั้นเนี่ยมีพี่กูรูอีก สองสาม ท่านนะครับคอยโยนโครงการสองโครงการสามไว้ให้พี่ๆในในทุกๆวันเลยนะครับและแถมในนั้นเนี่ยยังมีฟุตบอลสดที่พี่ๆเขารันกันอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะครับพี่ๆส่วนไหนคนไหนสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับตามที่ผมขึ้นให้ตอนนี้เลย หรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับถ้าไม่สะดวกหยิบโทรศัพท์มาแอดไลน์ตอนนี้นะครับเอาง่ายๆเลยผมแคปหน้าจอตอนนี้ไว้เลยนะครับผมได้หยิบเอา คิว อาร์ Code นะครับมาให้พี่ๆแล้วนะครับจะได้สแกนกันง่ายๆนะครับทักเข้ามาหาผมง่ายๆเลย สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้อยู่ตอนที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เอาละครับเรามาที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับวันนี้คู่แรกผมหยิบมาในศึกฟุตบอล ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปนะครับวันนี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไม่จบเลย ยู สิบเก้า มาแล้วนะครับวันนี้คู่แรกนอร์เวย์นะครับ เอ่อ เจอกับกรีซนะครับลงเตะห้าทุ่มตามเวลาบ้านเราทัวร์นาเมนต์นี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าไปเตะกันที่ประเทศมอลตานะครับมอลตาเป็นสังเวียน โม่แข้งในศึก ยู สิบเก้า ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของคู่นี้กันเลยครับ คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นนัดเปิดหัวนะครับปัดนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นอร์เวย์ กับกรีซเนี่ยอยู่สาย บี นะครับถูกจับมาอยู่สาย บี ด้วยกัน มีทีมร่วมสายก็คือไอซ์แลนด์แล้วก็สเปนนะครับก็เดี๋ยวรู้เลยวันนี้เปิดหัวใครจะจุได้สามคะแนนก่อนกัน ส่วนสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับก็เคยเจอกันมาตั้งแต่นู่นเลยครับพี่ๆปี สองพันสิบสี่ นะครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งถ้วนครับนัดนั้นกรีซเสมอกับนอร์เวย์ไปได้สองประตูต่อสองนะครับแต่ว่าเนิ่นนานมามากๆแล้วนะครับพี่ๆส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมวันนี้นอร์เวย์ห้านัดหลังสุดนะครับผมหยิบมาแค่ห้านัดเท่านั้นนะครับก็ชนะไปสามเสมอไม่เคยเสมอใครนะครับชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุด ก็สามนัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดเลยนะครับฟอร์มดีในช่วงหลังๆนะครับนัดล่าสุดเลยก็ชนะไอร์แลนด์เหนือมาได้ห้าประตูต่อสองนะครับส่วนฝั่งกรีซเนี่ยห้านัดหลังสุดก็ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนี้ก็ ชนะไอร์แลนด์ไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนเรทราคาต่างประเทศนะครับวันนี้สื่อต่างประเทศยกให้นอร์เวย์นะครับเจ้าหนูจากนอร์เวย์เป็นต่อกรีซอยู่ที่นะครับปอปาหรือว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับต้องบอกว่าบางสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอกันนะครับบางสำนักก็เปิดมาที่ปอปาหรือว่า ศูนย์จุดสองห้า เปิดมาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับพี่ๆแต่ตอนนี้ผมเช็คราคาณปัจจุบันให้แล้วนะครับตอนนี้นอร์เวย์นะครับเป็นต่อกรีซอยู่ที่ปอปาครับเป็นราคากลางเลย ส่วนเรทราคาสูงต่ำของคู่นี้สื่อเขายกให้คู่นี้นะครับเรทราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับก็แหมบางสำนักนี่กล้ากระโดดขึ้นไปถึง สอง ลูกครึ่งเลยแต่ปัจจุบันราคากลางนะครับของคู่นี้ราคาสูงต่ำกำแพงความสูงอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับผม เอาละครับเรามาต่อกันที่คู่ที่สองในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับเรายังคงอยู่ในศึก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปกันอยู่นะครับคู่ที่ผมหยิบมาให้นั่นก็คือคู่ระหว่างไอซ์แลนด์นะครับ ยู สิบเก้า เจอกับสเปนนะครับลงเตะตีสองสิบห้าตามเวลาบ้านเราเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลของคู่นี้กันเลยครับ คู่นี้นะครับไอซ์แลนด์กับสเปนเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่ม บี นะครับอยู่ร่วมกลุ่มกับคู่เมื่อกี้เลยนะครับก็มีกรีซกับนอร์เวย์เป็นเพื่อนร่วมสายนะครับก็นัดนี้เป็นนัดแรกของทั้งสองคู่เลยเปิดหัวนะครับว่าประเดิมใครจะเก็บชัยชนะได้นะครับผม คู่นี้นะครับ สเปนกับ ไอซ์แลนด์เนี่ยเคยเจอกันมานะครับผลงานการพบกันเนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับเป็นสเปนที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองแต่นู่นแหละครับพี่ๆย้อนไปเมื่อโอ้โหปีสองพันเจ็ดนะครับเนิ่นนานมากๆนะครับกี่ปีแล้วนะสิบสาม สิบเก้า สิบ สิบหกปีแล้วโอ้โหกลายเป็นตอนนี้นะครับ นัดนั้นเนี่ยใครลงเตะอยู่ตอนนี้น่าจะอายุ สามสิบกว่ากันหมดแล้วนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมวันนี้เจ้าหนูจากไอซ์แลนด์นะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับก็ชนะฮังการีได้ด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับชนะฮังการีไปได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนสเปนอยู่สิบเก้านะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเปิดเอ่อเปิดบ้านเปิดบ้านนี่แหละครับนัดกระชับมิตรนะครับเอาชนะมอริเตเนียไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเลือกกระชับมิตรกับทีมที่สุดจะแข็งแกร่งอย่างมอริเตเนียเลยนะครับ ส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมหยิบมาฝากวันนี้เขายกทางฝั่งสเปนมาให้นะครับเขาบอกว่าสเปนอยู่สิบ เก้าชุดนี้นะครับยังไม่เคยแพ้ใครในแปดนัดหลังเลยนะครับแล้วก็ ไม่เคย แพ้เกมเยือนมาแล้วสิบเอ็ดเกมด้วยกันโอ้โหสถิติสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้าหนูจากสเปน แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญราคาที่มีให้เลือกเชียร์กันเนี่ยถ้าพี่ทายว่าวันนี้นะครับไอซ์แลนด์จะเป็นฝ่ายชนะสเปนได้เนี่ยพี่ๆจะได้ที่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนถ้าพี่ๆคิดว่าวันนี้สเปนจะเป็นฝ่ายกำชัยได้เนี่ยพี่ๆจะได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนถ้าคิดว่าคู่นี้จะจบลงด้วยการเสมอกันจะได้ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเรทราคาวันนี้สื่อต่างประเทศยกให้สเปนนะครับ เจ้าหนูจากสเปน ยู สิบเก้า นะเป็นต่อไอซ์แลนด์อยู่ถึงลูกครึ่งควบสองกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกสำนัก ไม่ได้เปิดมาเท่ากันหมดนะครับ บางสำนักเปิดมาแค่ลูกครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมเช็คราคาปัจจุบันให้แล้วนะครับ ทุกสำนักขยับตัวขึ้นมาเท่ากันหมดเลยอยู่ที่สเปน ยู สิบเก้า เป็นต่อไอซ์แลนด์ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ ส่วนเรทราคาสูงต่ำของคู่นี้นะครับ เขาเปิดมาให้นะครับ ต้องบอกว่า เก้า ใน สิบ นะครับ เก้า ใน สิบ สำนักเนี่ยเปิดมาที่ กำแพงความสูงหรือราคาสูงต่ำของคู่นี้อยู่ที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ สามจุดสองห้า นะ และตอนนี้นะครับไม่มีการขยับขึ้นขยับลงเลยนะครับ ราคายังคงนิ่งและคงตัวอยู่ที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ เป็นราคากลางในเรทสูงต่ำของคู่นี้นะครับ เอาละครับเราเข้ามาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ วันนี้คู่สุดท้ายทางหน้าช่องผมหยิบเป็น แอฟริกาคัพออฟเนชั่นในศึกอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ หรือว่าศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์ทวีปแอฟริกานะครับ คู่ระหว่างโมร็อกโกนะครับ เจอกับมาลีวันนี้โมโนโกเอ้ยโมร็อกโกก็จะเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านก็ได้นะครับ เพราะทัวร์นาเมนต์นี้เตะที่ประเทศโมร็อกโกนะครับ วันนี้คู่นี้เป็นรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับ เตะเวลาตีสามตามเวลาบ้านเรานะครับผม เอาละครับเราเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลของคู่นี้กันเลยดีกว่าครับ คู่นี้นะครับ เจ้าภาพโมร็อกโกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มอยู่กลุ่ม A นะครับ อยู่สาย A ร่วมกลุ่มกับกินีนะครับ กาน่าแล้วก็คองโกนะครับ โมร็อกโกผ่านเข้ามาในรอบน็อกเอาท์หรือว่าในรอบนี้เนี่ย ในฐานะแชมป์กลุ่ม A เลยนะครับ แข่ง สาม นัดชนะ สาม นัดรวดเลยยิงได้ แปด ประตูเสีย สอง ประตูนะครับ เก็บได้ เก้า คะแนนเต็ม ส่วนทางฝั่ง คู่ต่อสู้นะครับ อย่างมารีเนี่ยอยู่จบรอบแบ่งกลุ่มนะครับ มาด้วยฐานะมาในฐานะรองแชมป์นะครับ เขาอยู่ร่วมกลุ่ม B กับอียิปต์แล้วก็ไนเจอร์กาบองนะครับ ก็ สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มของมาลีเนี่ยชนะ สอง แพ้ หนึ่งนะครับ ยิงได้ ห้า ประตูเสีย สอง ประตู เก็บได้ หก คะแนน ทะลุเข้ามาสู่รอบน็อกเอาท์ครับ เอาละครับ อันนี้เป็นแผนผังในรอบรองชนะเลิศนะครับ ตอนที่พี่ๆได้รับชมคลิปนี้พี่ๆก็น่าจะรู้แหละแล้วแหละว่าใครได้เข้าชิงระหว่าง สายนี้นะครับโมร็อกโกรอบรองชนะเลิศเนี่ยโมร็อกโกเจอมาลีหรืออีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นอียิปต์ที่ได้เจอกับกีนีนะครับ ซึ่งคู่นั้นเนี่ยอียิปต์กับกีนีเนี่ยลงเตะก่อนคู่โมร็อกโกด้วยนะครับ ก็จะรู้แล้วว่าใครไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศนะครับ วันนี้โมร็อกโกนะครับเจอมาลีในรอบรองชนะเลิศผ่านเข้าไปจะไปชิงกับใครเดี๋ยวรู้เลยครับ คู่นี้สถิติการพบกันนะครับ Head to Head เคยเจอกันมาทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันนะครับ เจอกันมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ สาม ปีที่แล้วนะครับ เป็นทางฝั่ง โมร็อกโกที่ชนะ ที่เป็นทางฝั่งมาลีนะครับที่ชนะได้ หนึ่ง ครั้งเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับโมร็อกโกไม่เคยชนะมาลีได้เลยนะในศึก ยู ยี่สิบสาม นะแต่รู้สึกว่า ถ้าตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตัวผู้เล่นชุดชุดผู้เล่นเนี่ยน่าจะตัวผู้เล่นน่าจะเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับพี่ๆน่าจะเป็นตัวผู้เล่นในเจนใหม่ๆแล้วนะครับในปีนี้ ส่วน ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมวันนี้เจ้าบ้านโมร็อกโกห้านัดหลังสุดชนะรวดห้านัดเลยนะครับพี่ๆในทัวร์นาเมนต์นี้ในรอบแบ่งกลุ่มก็ชนะมาแล้วสามนัดรวดนะครับด้วยการ ปราบคองโกมา หนึ่งศูนย์ อัดกาน่า ห้าหนึ่ง แล้วก็ชนะกินีมา สองหนึ่ง ส่วนอีกสองนัดก่อนหน้านั้นเป็นศึก friendly match นะครับเป็นศึกกระชับมิตรก็เอาชนะแซมเบียได้ สามหนึ่ง ชนะอุซเบกิสถานได้สามประตูต่อศูนย์โอ้โหฟอร์มสวยหรูจัดนะครับสำหรับเจ้าหนูจากโมร็อกโกส่วนมาลีนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับก็ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ชนะสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับในนัดที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับอียิปต์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วน rate ราคาต่างประเทศนะครับวันนี้สื่อต่างประเทศยกให้เจ้าบ้านโมร็อกโกนะครับเป็นต่อมาลีอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับแต่ตอนนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับ มีวี่แววนะครับมีวี่แววว่าจะขยับไปถึงครึ่งควบลูกเลยด้วยนะครับ แล้วอาจจะไม่หยุดแค่นั้นนะครับพี่ๆเพราะว่า rate ราคาเนี่ยราคาน้ำเนี่ยในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยมันมันได้น้อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านะครับอาจจะมีการขยับตัวนะครับอาจจะมีการขยับตัวราคากลางไปที่หนึ่งลูกเลยนะครับผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะให้โมร็อกโก ยู ยี่สิบสาม เป็นต่อมาลีนะครับที่หนึ่งลูกนะครับ ส่วนเรท สกอร์สูงต่ำเนี่ยวันนี้ เเกือบจะทุกสำนักนะครับเปิดมาที่กำแพงความสูงหรือว่าเรทราคาสูงต่ำที่สองลูกนะครับตอนนี้ก็ไม่ขยับตัวไปทางไหนนะครับยังคงนิ่งอยู่ที่สองลูกนะครับมีอัตราน้ำแค่มีอัตมีแค่อัตราน้ำที่ผันผวนวิ่งขึ้นวิ่งลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็คิดว่าราคากลางอันนี้น่าจะเหมาะสมนะครับว่าราคาสูงต่ำของคู่โมร็อกโก ยู ยี่สิบสาม กับมาลีอยู่ที่สองลูกครับผม เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลและรายละเอียดของทั้งสามคู่ทางหน้าช่องนะครับวันนี้เรามาสรุปทัศนะกันเลยดีกว่านะครับทัศนะประจำวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้หน้าช่องสามคู่เป็นศึก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปสองคู่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม นะครับชิงแชมป์ทวีปแอฟริทวีปแอฟริกานะครับคู่แรกเนี่ยนอร์เวย์ ยู สิบเก้า เจอกับกรีซนะครับลงเตะห้าทุ่มสื่อต่างประเทศยกให้นอร์เวย์เป็นต่อที่ปอปาผมมองว่าทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเป็นนัดแรกด้วยนัดนี้อาจจะเกรงๆกันอยู่นะครับฟอร์มก็ไม่ได้หนีห่างกันเท่าไหร่นะครับสูสีสถิติการเจอกันก็เอามาวัดอะไรไม่ได้นะครับมองว่าวันนี้ผมว่าเกมอาจจะเหนื่อยๆเพราะว่าเก่งจากการลงเตะเป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับให้อยู่ทีมให้วันนี้ผมเชียร์ให้อยู่กรีซไปดีกว่านะครับอย่างน้อยไม่น่าถึงกับแพ้นอร์เวย์นะครับให้อยู่กรีซ ยู สิบเก้า ไปเลยครับส่วนคู่ที่สองไอซ์แลนด์นะครับเจอกับสเปนวันนี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่เช่นกันแต่ด้วยประสบการณ์นะครับตัวผู้เล่นแล้วก็ เขาเรียกว่าชั้นเชิงนะครับก็วันนี้สเปนมาเป็นต่อนะครับ ไอซ์แลนด์ถึงลูกครึ่งควบสองก็มองว่า ผมคิดว่าสื่อนะครับเขาคิดว่าวันนี้สเปนจะอัดไอซ์แลนด์แบบเละเทะนะครับผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มันสู้กันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้ววันนี้เชื่อว่าสเปนนะครับน่าจะเก็บสามคะแนนแรกให้กับตัวเองได้อย่างสบายๆนะครับหนึ่งสกอร์มีแน่ไปลุ้นสกอร์สองสกอร์สามนะครับสบายใจกว่าครับวันนี้ให้อยู่สเปนอยู่สิบเก้าไปอีกหนึ่งตัวครับผมส่วนคู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ ยู ยี่สิบสามชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาเป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองแล้วนะครับวันนี้โมร็อกโกเจ้าบ้านนะครับ วันนี้เจอกับมาลีลงเตะตีสามตามเวลาบ้านเราเรทราคาต่างประเทศสื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบลูกแต่ตอนนี้มีแนวโน้มและมีวี่แววว่าจะขยับตัวขึ้นไปสูงถึงหนึ่งลูกนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้โมร็อกโกเล่นในบ้านเสียงเชียร์โอ้โหแล้วฟอร์มดีมากนะครับเสียงเชียร์หนุนหลังอีกต่างหากนะครับเรทราคาหนึ่งลูกไม่ใช่เรื่องยากครับที่โมร็อกโกจะเอาชนะมาลีแล้วทะลุเข้าไปชิงนะครับวันนี้ให้เชื่อใจเจ้าบ้านโมร็อกโกไปได้เลยนะครับชนะแน่นะครับเต็มที่ก็ยกไปนะครับไปลุ้นให้ถล่มสองลูกสามลูกสบายใจกว่าแล้วโมร็อกโกนี่แหละครับที่เป็นตัวติดดาวสามดาวทางหน้าช่องของผมเลยนะครับโมร็อกโกอยู่ยี่สิบสามครับผม
เอาละครับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้ากลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี ของผมนะครับอยากรับทัศนะอยากทราบตัว วี ไอ พี นะครับอานอกเหนือจากตัวหน้าช่องเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาได้เลยที่ผมขึ้นให้ทางหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับในกลุ่มเนี่ยในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเนี่ยจะมีทั้งฟุตบอลสดฟุตบอลไลฟ์นะครับฟุตบอลโครงการสองโครงการสามที่พี่ๆกูรูอีก สองสาม ท่านโยนเข้าไปในกลุ่มทุกวันนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไปปัก ลิงก์ไว้ให้แล้วที่ช่องใต้คอมเมนต์นะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับ พี่ๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งของช่องเคกระดานบอลก็น้องก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้เลยนะครับส่วนวันนี้คลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนใครเชียร์ทีมไหนไปใครเลือกทีมไหนไปก็ขอให้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคกระดานบอลสวัสดีครับ